กันมาสามสิบกว่านาทีแล้วเนาะ ไปต่อครับคนวันอังคารครับไพ่อยากบอกอะไร คนวันอังคารครับไพ่ใบแรกได้ Knight of Staves คือ อัศวินถือไม้นะครับ แล้ว Four of Lotus นะครับคือ สี่ถ้วย นะครับและใบสุดท้ายเป็น The Sun อ่า มันมีบางอย่างครับหลายๆอย่าง นะครับชีวิตของคนวันอังคารยังเคลื่อนไหวได้ช้านะครับลืมที่ไพ่ให้ดูนะครับนี่อัศวินถือไม้นะครับอ่า สี่ถ้วย เป็นรูป เป็นรูปอะไร จริงๆแล้วอันนี้เป็นรูปตอนที่องค์พ่อศิวะเสียองค์แม่สตี หลังจากองค์แม่สตีโดด โดดเข้าในการบูชาไฟนะครับโดดเข้าไปในกองไฟแล้วท่าน หลวงพ่อองค์พ่อศิวะนั่งจำศีลนะครับ นั่งจำศีล นะแล้วก็องค์กาเอากามเทพเนี่ยยอมสละตัวเอง ยิงธนูเพื่อให้องค์พ่อศิวะเปิดตามองให้เห็นองค์แม่ปารวตี นะครับประมาณสี่ถ้วย นะครับสี่ถ้วยดอกบัวสามดอกบานนะครับแต่ดอกบัวอีกหนึ่ง บางทีบางอย่างครับในช่วงแรกมันอาจจะไม่ได้อย่างใจคุณทำมาผลมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ใจหรือคนเข้าใจคุณเป็นคนละทิศคนละทางนะครับสิ่งที่ทำมันอาจจะขัดความรู้สึกผลที่เห็นมันอาจจะไม่ได้อย่างที่คุณคาดหวังหรือคุณตั้งใจไว้แต่สุดท้ายครับ แต่สุดท้ายถ้าคุณทำแล้วคุณเคลื่อนไหวไปมันจะได้กลายเป็น The Sun เหนื่อยหน่อย The Sun ไม่ได้ผ่านตัวเองนะครับ The Sun ต้องให้แสงสว่างก่อนถึงได้เกิดการยอมรับ นะครับทำไป บางอย่างวิธีการอาจจะเป็นคนเข้าใจในกระบวนการของคุณผิดเช่นเช่นองค์กามเทพโดนองค์พ่อผลาญเพราะองค์พ่อนั่งสมาธิอยู่ ไปดูประวัติได้องค์ องค์ศิวะนั่งสมาธิอยู่เข้ากรรมฐานอย่างหนักเลยเข้าสมาธิอย่างหนักเลยไม่ลืมตา องค์ปราวตีก็คือองค์แม่สติกับชาติมาเกิดเป็นองค์ปราวตีนะครับรู้ละเจอละเห็นละก็พยายามที่จะบูชาเพื่อให้ได้มี ศักดิ์และสิทธิ์เข้าไปถึงการเป็น ตำแหน่งของอุมาเทวีคือเป็นภรรยาขององค์พ่อศิวะ ท่านก็ต้องฝ่าฟันนะกรรมท่านก็มีนะสิ่งที่ทำมันคือการกระทำถูกไหมครับอะไรหลายอย่างมันเหมือนบัวสี่เหล่าต้องเรียนรู้มันให้มันครบแต่ตอนนี้คุณเปิดแค่สามอีกหนึ่งอย่าง ความคิดคุณดีสิ่งที่คุณทำดีสิ่งที่มันไปในทางที่ดีแต่มันยังไม่ใช่จุดที่ดีที่สุดแต่ถ้าคุณทำไปคุณให้ไปแล้วคุณจะได้ผลที่ดีกลับมานี่คือสำหรับคนวัน อังคาร นะครับ อ่ะมา คนวันพุธคนวันพุธ ได้ยินเสียงผมชัดไหมครับทำไมมันยังขึ้นมาว่าโปรดใช้หูฟังแบบมีสาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนะครับผมขอเช็คสัญญาณผมแป๊บนึงก่อน